สวัสดีค่ะ คุณ FPD คุยคุณป้าครับ <laughs> เรียกแบบนี้ สงสัยจะต้องพาขึ้นโรงพักแล้ว <laughs> ข้อหาหมิ่นประมาท <laughs> เรียกยายไม่โกรธนะเรียกป้านี่รู้สึก <laughs> ลมออกหูเลยเราได้นึกขึ้นโรงพักพร้อมกันเนี่ย <laughs> ข้อหาหมิ่นประมาทซึ่งหน้า <laughs> ยายพูดเล่นนะ <coughs> ยายสูงทุกอย่างอ่ะ ยายเป็นคนสูง สูงวัย <laughs> เป็นคนชั้นสูง สูงวัย <laughs> อยู่ชั้นบน <laughs> ใจหายเลย <laughs> หายใจหรือใจหายคะ ใจหายเลยหายใจเลยเหรอคะ <laughs> พูดแค่นี้หายใจเลย <laughs> จะได้ขึ้นโรงพักพร้อม <laughs> เขาบอกว่า ถ้าเรียกป้าจะโดนจับทำลงนะ <laughs> เดี๋ยวป้าจับทำลุงเลย พูดแค่นี้หายใจเลย ใจหายเลย <laughs> ทานกาแฟด้วยกันค่ะ มันมีที่มาน่ะวันพุธน่ะ กาแฟวันพุธน่ะ วันพุธคือวันเกิดยาย มีแก้วเดียวในประเทศไทยนะคะ August third August 3 สิงหาเนี่ย ดูนะคะ ดูนะคะ ยายให้สองนี่ค่ะ August <laughs> มีแก้วเดียวในประเทศไทยนะคะ หลานทำให้ค่ะ เนี่ยค่ะ หลานสาวทำให้ <laughs> พอจะขึ้นโรงพัก <laughs> ตกใจ <laughs> ตกใจหมดเลย <laughs> ตกใจหมดเลย แมวชื่ออะไรนะคะ ชื่อภาษาไทยหรือภาษาอังกฤษคะ ภาษาไทยชื่อน้ำตาล ภาษาอังกฤษชื่อบราวนี่ค่ะ บราวนี่ค่ะ เนี่ยมานั่งออกกล้องอยู่เนี่ยค่ะ เก็บมาค่ะ น้องสาวเก็บมาให้แล้วไปทิ้งไว้ สวัสดีก่อน สวัสดีก่อน สวัสดี สวัสดีเธอจ้าเธอกับฉันมาสวัสดี โอมาหอมเยาวราชหน่อยสิมาหอมแสนดีชุ่มฉ่ำกว่าใคร <coughs> ขอบใจขอบใจเธอจ้าประเดี๋ยวฉันจะพาเธอไปดูหนัง ฉันรักเธอ แม้นเทียบเสมอ เดี๋ยวก่อนนะคะ ขอเปิดกรุก่อน กรุมหาสมบัติของยายก่อน ยายขี้โม้ ยายขี้โม้ หีบเพลง อันนี้มีพันเพลงนะคะ เนี่ยเครื่องเนี้ย เครื่องเล็กๆอย่างเงี้ยมีพันกว่าเพลงนะคะ แต่ร้องไม่ครบแล้วค่ะ ฟังไม่ครบ พันกว่าเพลงนะคะ จะเอาเพลงอะไร มันมีอยู่ในโพย อันนี้พันเท่าไหร่เพลงเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวยายดูก่อน ยายก็ไม่เคยตัว 1,460 1,461เพลง เนี่ยค่ะ เล็กๆอย่างเงี้ยจิ๋วแต่แจ๋ว ลูกสาวทำไมลูกสาวมาบัง ยายแม่จริงๆเลยอ่ะ แม่จะคุยอะไรหน่อยแล้วลูกจะคุยลูกก็หันหน้าไปสิคะ เดี๋ยวนะคะ เอากรุเก็บก่อนนะคะ กรุมหาสมบัติ มี คน คอยมันอะไรนะคะ